เกมนี้จับคู่กันแล้วเฟยคู่กับกันสมายทอยคู่กับเฟิร์ส
เริ่มได้
แม่ลีลาเก่งเจ้าเฟย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีครั้งไหนที่จะไม่โกงกันบ้างไหมเนี่ยเออ
แต่คิดมันมีหอยโตก
独自在山坡，高处未算高。命运在冷笑，暗示前无路。浮云由身边发出警告。
ไปแอบหยิบมาแล้วครับไปแอบตกพื้นอยู่
ไม่คุยหารูไม่เป็นเลย
แต่ว่าอย่างน้อยเรามีหนึ่งตัวแล้วไง เดี๋ยวเราแอบทำเป็นแบบเราฝังอยู่แล้วเราทำไปหา นี่นะฝังไว้นี่ แล้วโอเคหานะ
อันนี้เฟิร์สโกงอีกแล้วเหรอ
ไม่ได้โกง เอ้ยกูซื้อฝังไว้ไหนวะ
โอ้โหน่าละสงสารเองจริงๆว่ะเจ้าเฟิร์สจะโกงเขาทั้งทีเนี่ยยังทำหอยหายเลยเนี่ยโอ้
โง่ปะเนี่ย นี่หรือเปล่า
อะไรของเองเนี่ย
เมื่อกี้มันอยู่ไหนวะเฮ้ยนี่ไง นี่นี่นี่
มึงโกง
โกงอะไรพี่มาดูกล้องนั่งหาเนี่ย
ตัว
ตัวหนึ่งอ่ะเราชะล่าใจไม่ได้นะเราต้องมีสองตัว
แล้วให้ผมไปโกงยังไงอ่ะเดินไปตอนนี้ก็พิรุธแล้ว
ดู วิชา
เขาเจอบอกว่าพี่
เลอะเทอะไอ้พวกเนี้ย
ยายอยู่ไหนยายอยู่ไหน ครับยาย
อันข้าไม่เชื่อหรอก
เฮ้ยพี่ดอย สองตัวแล้ว โอ้สามแล้วเหมือนกัน
สามสามสามก่อนสามก่อน
กูสามเหมือนกัน
เนื่องจากได้เนื่องจากได้สามตัวเท่ากันเดี๋ยวให้แม่ตรวจว่าใช่หอยเสียบ
อ่า นี่เขายังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่นี่ใช่ ใช่ไหมครับแม่บอกใช่แล้วเดินออกนอกจอไปแม่บอกถูกต้อง
โตแล้วเป็นคนทุกที่
เป็นคนทุกที่